สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับแม่ไหมค่ะ วันนี้แม่ไหมก็จะพาไปเที่ยวชมสวน ของป้าแม่ไหมเองนะคะ เป็นสวนแก้วมังกร ท่านปลูกแบบเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็พอให้ท่านได้ขายทุกปีเลยนะคะ แก้วมังกรนี้แบบทำง่ายมากๆ ปลูกครั้งเดียวก็อยู่ได้หลายปี แม่ไหมก็เลยชอบตรงนี้แหละที่ว่าปลูกครั้งเดียวนะคะ แม่ไหมก็เลยจะมาขอขอเอ่อ ท่อนพันธุ์เขาด้วยเนาะจะเอาไปปลูกที่สวนของแม่ไหมสักเล็กน้อย เพราะว่าแก้วมังกรที่นี่นะคะ รสชาติหวานมากแล้วก็ขายดีด้วยนะคะ คือ สุกไม่ทันค่ะ คือลูกค้าเนี่ย จองไว้เลยนะคะ แต่ละปีเนี่ยคือลูกค้าเก่าๆที่เคยได้กินเขาก็จะสั่งเพราะเขาติดใจนะคะ ป้าแม่ไหมขายโลละยี่สิบห้าบาทนะคะเนี่ยไม่รู้ว่าจะเหลือให้แม่ไหมหรือเปล่า เพราะว่าได้ยินข่าวว่าเก็บ เก็บทุกวันเลยนะคะ ก็ท่านก็บอกว่าแม่ไหมว่าจะมามาเนี่ยไม่เคยมาโผล่มาสักทีเลยนะคะ วันเนี้ยโผล่มาแล้วค่ะ จะเหลือหรือเปล่าเดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ นี่ท่านก็ให้แม่ไหมเดินไปตัดเอาเองเลยนะคะ จะเอาลูกไหนก็เอาได้เลยตามสบายเลย เพราะว่ามันเหลือไม่เยอะแล้ว เมื่อวานท่านบอกว่าท่านตัดไปประมาณ สิบห้าสิบหกกิโลค่ะ เพราะท่านไม่รู้ว่าแม่ไหมจะมาเอาหรือเปล่านะคะ นี่แม่แม่ไหมก็กำลังตัดอยู่นะคะ ลูกใหญ่มาก สองลูกกิโลหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวแม่ไหมเดินหาให้ได้ครบสักห้ากิโลก่อนนะ โน่นนะคะ ท่านก็ปลูกเอาไว้ไม่เยอะนะคะ นี่แหละค่ะวิถีของชาวบ้านนะคะ ปลูกแบบนี้ล่ะค่ะ ปลูกแบบนี้ก็ได้ขายนะคะ พอ พอได้อยู่ได้กินค่ะ ไม่ต้องทำค้างสวยงามอะไรมากมายเลยนะคะนี่ ประหยัดด้วยค่ะ หาท่อนไม้นะคะมาทำ ทำแบบง่ายๆเลยนะคะ ไม่ต้องลงทุนให้สิ้นเปลือง แม่ไหมก็จะไปหาไม้มาทำเหมือนกันนะคะเนี่ย นี่นะคะ ท่านบอกไม่ได้บำรุงอะไรนะคะ แต่รสชาติหวานมากๆเลย นู่นแม่ไหมจะไปตัดนะคะ นี่แม่ไหมจะลองชิมดูนะคะ รสชาติเป็นยังไงนะคะ โอ้ หวานมากๆเลยค่ะ
หวานค่ะ
อร่อยมากๆเลยนะคะ กินสดๆกันเลย รสชาติหวานตามที่ท่านบอกเลยนะคะ
นั่นก็หวานเนี่ยถึงบ่บ่นั่นก็หวานเนี่ยนะ ก็พ่อกิน นี่ป่าไปต้มจักหน่อย
มาขอท่อนพันธุ์ป้าไปปลูกด้วย คุณผู้ชมนี่ป้าจะตัดให้แล้วนะคะ
ปลูก
แม่ไหมอยากได้กิ่งที่เขา
จักหน่อยก็ได้น้อยได้แนวแล้วล่ะ
เพิ่งตัดลูกไปนะคะ เพราะว่าน่ะ มันน่าจะเป็นตัวเมียนะ เพราะเขาบอกว่าแก้วมังกรเนี่ย จะมีทั้งตัวผู้ตัวเมียอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แม่ไหมก็เลยจะเอากิ่งที่ ผ่านการออกลูกแล้วค่ะ นี่แม่ไหมเอาแค่ต้นนี้ต้นเดียวเลยนะคะ เพราะว่าต้นนี้เขาลูกใหญ่ค่ะ ก็เลยอยากได้พันธุ์ของต้นนี้นี่ก็ได้พอแล้วนะคะแม่ไหมเอาแค่นี้แหละค่ะ เพราะว่าแม่ไหมไม่ค่อยมีพื้นที่ที่จะปลูกสักเท่าไหร่นะคะ ปลูกนิดเดียวปลูกพอได้กินนะคะ เพราะว่าพอถึงฤดูที่แก้วมังกรเขาออกเนี่ย แม่ไหมก็จะได้ไม่ต้องไปซื้อเขากินค่ะ ก็จะได้มีกินเป็นนะคะ แม่ไหมเคยปลูกใส่กระถางนะคะ ก็พอให้ได้ลูกอยู่แต่ว่า มันมันปลูกแบบในพื้นที่ที่ไม่ไม่ได้แบบ กว้างมากเท่าไหร่เนาะปลูกอยู่ริมรั้ว มันก็ดูเกะกะไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชม ก็เลยต้องเอาออกไปนะคะ ตอนนี้แม่ไหมจะไปปลูกที่สวน เอาไปปลูกไว้กิน ปลูกไว้ขายนะคะ ถ้าเหลือกินก็เอาไว้ขายนะคะ หรือไม่ก็เอาไว้เป็นของฝากเลยนะคะ เพราะตอนนี้ที่สวนของแม่ไหมก็เริ่มมีผลไม้หลายๆอย่าง แม่ไหมก็เลยอยากจะหาไปปลูกอีกนะคะ ให้มีหลากหลายนะคะสำหรับผลไม้เนี่ย ก็นี่แหละค่ะ ขอขอนะคะ คนที่รู้จักบ้าง ถ้าเขามีต้นอะไรเยอะๆ ถ้า ถ้าขอไม่ได้แม่ไหมก็ขอซื้อค่ะ ปลูกไม่นานก็ได้กินแล้วค่ะ คุณผู้ชม นี่แหละค่ะ ปลูกแค่นี้ก็พอแล้ว แค่นี้ก็กินไม่ไหวแล้วค่ะ นี่นะคะ ยังเหลืออีกเลยนะคะ นี่ ลูกเขียวๆนี่แหละค่ะ เขาจะแบบว่าเป็นรุ่นๆไปนะคะ ไม่ได้เก็บครั้งเดียวแล้วหมดไป ค่อยๆแตกออกมาอีกเรื่อยๆ ขายไปหลายรุ่นแล้วนะคะนี่ แล้วท่านก็เริ่มปลูกใหม่แล้วด้วย นี่นะคะ แก้วมังกรนะคะ ลูกสวยๆ และนี่ก็เป็นแก้วมังกรอีกนะคะ เป็นของญาติแม่ไหมอีกละค่ะ อันนี้อยู่ที่หน้าบ้านของพ่อกับแม่ของแม่ไหมนะคะ อันนี้ต้นเดียวนะคะเนี่ย อันนี้ปลูกอยู่ริมรั้ว เยอะมากเลยค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ อันนี้เขาไม่ปลูกขายนะคะ เนี่ยเขาปลูกไว้แบบ ถนนหน้าถนนเลยนะคะ เนี่ย แต่ว่า บ้านที่แม่ไหมอยู่แถวๆนี้นะคะ เขาไม่มีการเก็บของการกินเลยค่ะ ถ้าเขาอยากจะกินนี่เขาก็เดินเข้าไปขอนะคะ เดินเข้าไปขอนะคะ แบบจะขอซื้อก็ได้นะคะ ถ้าจะขายอะไรแบบเนี้ย เขาจะไม่ไม่ขโมยของกันค่ะ นี่ทั้งทั้งที่ปลูกเอาไว้นะคะ ริมถนนรถผ่านไปผ่านมาตลอด แล้วก็แบบลูกเยอะมาก อย่างนี้มันช่างล่อตาล่อใจซะจริงๆเลยนะคะ และคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าแก้วมังกรเนี่ยก็ยังมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะคะ เพราะเป็นยาระบายด้วยนะคะ เพราะว่ามีอยู่วันหนึ่งพ่อของแม่ใหม่นะคะ ท่าน มีปัญหาทางด้านการขับถ่ายนะคะ ต้องไปหาหมอเลยแล้ว แล้วแม่ใหม่ก็อยากซื้อผลไม้อะไรที่ที่ให้ท่านระบายได้ดีนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นมะละกอเนี่ยนึกได้แค่มะละกอไม่มีขายค่ะ เพราะว่ายังไม่สุกนะคะ ก็เป็นมีแต่แก้วมังกรก็เลยว่าอ่า แก้วมังกรก็ไม่ได้ซื้อด้วยนะ ก็ให้ท่านมาเก็บมาขอเอานี่ต้นนี้แหละค่ะ แล้วท่านก็อืมหายเลยนะคะ แม่ใหม่ก็เลยอยากจะปลูกไว้ให้ท่านกินค่ะ นี่ละค่ะ ลองไปทำดูนะคะ แก้วมังกรปลูกง่ายๆ ปลูกไว้กิน ปลูกไว้ขาย เป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้แก่ครอบครัวนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของแม่ไหม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไหมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ